นี่ครับโอ้โหใกล้มากครับ มาแล้วครับโอ้โหหัวโบราณนะครับ รอฟทตู้ที่แปดสี่แปดห้าศูนย์ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับขบวนหัวไอ้น้ำนะครับโอ้โห อลังการมากเลยนะครับ นี่ครับก็ได้จับนะครับโอ้โห พอบูดอีกทีนะครับตรงไอ้น้ำก็จะพ่นออกมานะครับ ไม่ได้พ่นแค่ข้างบนนะครับพ่นข้างล่างด้วยนะครับเนี่ย พ่นข้างล่างด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้เป็น ครับเตรียม เตรียมสะสมพลังแล้วนะครับ รถจักรหัวไอ้น้ำ โอ้โหนะครับบนสะพานลอยก็มีคนรอดูนะครับ โอ้โหตรงสะพานลอยต้องระวังนะครับความร้อนนะครับ ความร้อนนะครับระวังนะครับ ระวังจะ
ชานชาลาที่สองอีกสักครู่จะมีขบวนรถพิเศษจากเฉพาะนำเที่ยวรถจักรไอน้ำขบวนที่เก้าศูนย์หนึ่งเข้าจอดเทียบโปรดระมัดระวังครับ
ครับเจ้าหน้าที่ก็ให้สัญญาณปิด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 แล้วครับ ให้คนเตรียมที่จะขึ้น นั่นครับเห็นมาไกลๆแล้วครับ สวนกันหรือเปล่า ครับเดี๋ยวลองซูมไปนะครับว่าใช่หรือเปล่าครับโอ้ใช่ครับ ก็เป็นสีแดงดำนะครับ นี่ครับนี่นักท่องเที่ยวที่จะขึ้นรถไฟขบวนนี้นะครับ รถก็ค่อยๆขึ้นเข้ามาช้าๆนะครับอันนี้ซูมจากระยะไกลนะครับก็ไม่ทราบแน่ใจว่าจะชัดขนาดไหนนะครับแต่ว่าทาง นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วครับ คน เออมีมาถ่ายคลิปถ่ายภาพนี่กันเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย นะครับโอ้โหสภาพรถจักร หัวไอ้น้ำโบราณนะครับก็จะเป็น เช่นนี้ครับ เดี๋ยวครับทางดอนเมืองนะครับรถก็แล่นค่อนข้างช้านะครับ นี่ครับโอ้โห ครับหลบหลบนะครับเส้นขาวนะครับอาจจะไม่รู้ตัวนะครับโอ้โห เฮ้ย นี่ครับโอ้โหใกล้มากครับ มาแล้วครับโอ้โหหัวโบราณนะครับ รอฟทตู้ที่แปดสี่แปดห้าศูนย์ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับขบวนหัวไอ้น้ำนะครับโอ้โห อลังการมากเลยนะครับ นี่ครับก็ได้จับจองกันนะครับ โอ้โห ต้องหามุมดีๆนะครับแล้วก็ระวัง ระวังอันตรายกันด้วยนะครับโอ้โหที่วิ่งมานี่หอบเลยครับ นี่ครับก็มีช่างนะครับคอย ตรวจอยู่นะครับ นี่ครับ นานๆจะได้มีโอกาสได้เห็น อย่างนี้สักทีนะครับ โอ้ตรงนั้นครับตรงควันสีขาวนะครับหัวไอ้น้ำนะครับ อันนี้ก็ควันที่เกิดจากการ สันดาป โอ้ เมื่อกี้วิ่ง ร้อยเมตรมานี่หมดเลยครับรถก็จะ เท่าที่เห็นในตารางเขาจะจอดประมาณหนึ่งนาทีนะครับ นี่ครับเราขอดูตรง พวงมาลัยนะครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็น ดอกดาวเรืองนะครับ นี่ครับโชว์ โชว์ความคลาสสิกนะครับ นะครับก็ ถ่ายรูปนะครับแต่ว่าต้อง ระวังกันดีๆครับวูดมาแล้วครับวูดมาแล้วครับหลบครับหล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 บ หลบนะครับ นะครับโอ้โห พอวูดอีกทีนะครับตรงไอ้น้ำก็จะพ่นออกมานะครับ ไม่ได้พ่นแค่ข้างบนนะครับพ่นข้างล่างด้วยนะครับเนี่ย พ่นข้างล่างด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นลม ลมลม ลมร้อนๆเย็นๆครับลมร้อนๆเย็นๆนะฮะ นะครับโอ้โหตรงนั้นก็มีครับ ควันพุ่งตรงนั้นด้วยนะครับ ครับเตรียม เตรียมสะสมพลังแล้วนะครับ รถจักรหัวไอ้น้ำ นะครับ จอดโชว์ความ อลังการแล้วก็ความ คลาสสิกให้ ชาว ดอนเมืองได้เห็นกันนะครับ <coughs> รถเริ่มที่จะ เขยื้อนแล้วครับ แล้วก็ที่จะ กล่าวอำลากับชาว ชาวดอนเมืองนะครับ เลขเลขหัวขบวนครับแปดสองสี่นะครับ โอ้โหแม้กระทั่งเครื่องขับเขาก็มี พวงมาลัยไหว้นะครับ ไปแล้วครับ โอ้โหนะครับบนสะพานลอยก็มีคนรอดูนะครับ โอ้โหตรงสะพานลอยต้องระวังนะครับความร้อนนะครับ ความร้อนนะครับระวังนะครับ ระวังจะโดนควันสำลักนะครับโอ้โหตากล้อง ไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่อยุธยานะครับ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube เรานะครับ อันนี้ ขบวนที่ห้านะครับ หกนะครับ หมดแรงเลยครับ ทั้งหมดก็สิบโบกี้นะครับ รถได้ไปแล้วครับเราก็จะส่งไปให้สุดทางนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้รู้สึกถึง ความ ว่างเปล่าแล้วนะครับเพราะรถเพิ่งจะผ่านพ้นไปครับ สวัสดีครับโอ้ไม่ได้ยิน สวัสดีครับก็ ได้จบภารกิจนะครับในการมาถ่าย ขบวนรถไฟหัวรถจักรนะครับที่ผ่านสถานีดอนเมืองนะครับก็ สนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ดู ความคลาสสิกของบ้านเมืองเราครับก็ขอจงทรงพระเจริญครับ ยิ่งยืนนานครับ ในในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับสวัสดีครับ